สนุกได้ในทุกเกมมุ่งสู่เป้าหมายอย่างไม่หยุดยัง้งแพชชั่นที่แรงกล้าจะแสดงให้โลกเห็นว่าชัยชนะอยู่ไม่ไกลเก้าสู่ผู้นำในทุกด้านของวงการอ e ีสปอร์เพราะเราคือตัวแทนเกมเมอร์ของคนรุ่นใหม่ เบคอนถ่านฮังการีฟอกอีกต่อไป